เกลี่ยกันบ้างหรือยังอะคะ
เมื่อสักครู่นี้มีการไกล่เกลี่ยนะครับทาง คุณปูเนี่ยเสนอจะจ่าย1,400,000นะครับทางเราเนี่ยก็ ลดเขาเหลือเท่าไหร่นะ
1.6ล.ค่ะ
1.8 ล้านก่อน
ตอนแรกของเราใช้
1.8 ล้านแล้วก็ต่อรองมาเหลือประมาณ1.6 ล้าน ก็ยังไม่จบ เกือบจบแล้วนี้รอท่านผู้กำกับ คุยอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เรื่องตัวเลขนะ
อืม
ว่าเขาจะจ่ายเราที่1.4 ล้านแล้วแต่เราอยากจะเอา1.6 ล้าน นะครับอันนี้เรื่องแรกนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ก็จะมาชี้แจงเรื่องตะกี้ที่พี่ประมาณทนายประมาณนะ แหละครับแล้วก็คุณปูกับคุณหานมาพูดเนี่ยคือเรื่องแรกเนี่ยสัญญากู้ยืมเงินเนี่ย2 มีนาคม 67เนี่ยนะครับเป็นการกู้เงิน2 ล้านบาท นะครับนะ2 ล้านบาทตามนี้เลย นะ2 ล้านบาทและมีการคิดดอกเบี้ยกันในอัตราร้อยละ15ต่อปีไม่ใช่ร้อยละเท่าไหร่นะกิ๊กบอกพันเท่าไหร่
1,800
1,800อะไรไม่ใช่นะ อันนั้นพี่ประมาณแกอาจจะจำคดีผิดหรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะอันนี้แค่ร้อยละ15ต่อปีเท่านั้นเนี่ยครับเขียนชัดเจน นะ ร้อยละ15ต่อปีนะ พี่ประมาณแกบอกแกคิดเป็นชั่วโมงเลยใช่ป่ะ
เหมือนฝั่งนั้นเขาคำนวณจากเงินดอกที่ statement นะคะเขาจาก
Statement
อ๋อ
statement แล้วเขาเลยคำนวณเป็นรายปีให้ว่าจะกลายเป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่มันก็เลยออกมาเป็นพัน
อันนั้นเป็นความเข้าใจเขาคราวนี้เราดูเริ่มต้นเนี่ยสัญญา2 มีนา 67เนี่ยเราทำสัญญาอย่างเงี้ยเราเป็นทนายเราก็ต้องคุยเรื่องหลักฐานนะ
อืม
เรื่องอื่นเราจะไม่พูดถึงก็คือร้อยละ15ต่อปี เพราะฉะนั้นเราไม่มีการกระทำอะไรที่ผิดกฎหมายเลย ไม่มีการคิดดอกเบี้ยเกินอัตรานะครับแล้วก็เช็คนะครับ ตะกี้ทางคู่กรณีบอกว่าเป็นการเช็คค้ำประกันนะฮะสัญญาเขียนไม่ชัดครับ เช็คชำระหนี้เงินกู้นะภาษาไทยไม่ต้องตีความ นะ เวลามีคดีความก็ต้องเอาตัวนี้เราไปฟ้องร้องกันนะก็คือเช็คชำระหนี้ไม่ใช่ค้ำประกัน นะครับ
อืม
นะข้อความชัดเจนครับลายมือเนี่ยผู้กู้ก็ฝ่ายคุณปูแล้วก็ฝ่ายผู้ให้กู้ก็ น้องลูกหมีแล้วก็มีนายวัฒนาเป็นพยาน นะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้บอกว่าส่งกระดาษเปล่า ให้เขาเซ็นใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เรามีไปไหนแล้วมือถือ
ไลน์อยู่ที่ต่อย
นะครับ
ค่ะ ไม่ได้เราเขียนไว้ให้เราเขียนเอกสารทั้งหมดเลยแล้วก็เราลูกหมีก็เซ็นคนที่หนึ่ง
เรา ครับ
พยานก็เซ็นคนที่สองแล้วเขาเป็นคนเซ็นคนที่สามค่ะมีหลักฐานค่ะ
ครับ ครับ
หมาย
ครับ
กระดาษใบนั้นคืออันนี้ใช่ไหมครับ
ถึงว่ามีพยานยืนยัน
มี
อ่ะ
ชัดเจนใช่ไหมว่า
พยานยืนยัน
ครับ
ไม่ใช่
พยานก็อยู่ค่ะ
กระดาษที่ลูกหมีส่งให้เขาเซ็นคือใบนี้ใช่ไหมครับ
คือใบนี้ป่ะ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะ
นี่ครับเนี่ยนะ ก็คือข้อความเดียวกัน
ข้อความเดียวกันแต่เราเซ็นก่อนไม่ใช่เป็นกระดาษเปล่าอย่างที่เขาพูดค่ะ
ข้อความเดียวกัน และส่งไลน์ให้เขาดูนะครับไม่ใช่กระดาษเปล่านะครับ
อืม
นะฮะแล้วก็ ตะกี้บอกว่ามีการ อะไรนะคิดดอกเบี้ย
ค่ะ
นะเกินอัตราอะไรต่างๆอ่ะว่าทางเนี้ยเป็นฝ่ายเรียกดอกเบี้ยเราจะให้ดูเลยว่าคนที่เรียกดอกเบี้ยหรือคนที่เสนอดอกเบี้ยคือใครเอาดูเลยฮะยกตัวอย่าง นะครับนะฮะ
กระดาษเพิ่ม อ๋อ
คนที่เสนอดอกเบี้ยก็คือฝ่ายของคุณปูถูกไหม
ค่ะทุกครั้งค่ะ
ทุกครั้งนะฮะ
ทุกครั้งค่ะ
นะการที่ลูกหนี้เสนอดอกเบี้ยนะครับ ไม่ว่าจะผิดกฎหมายจะมากกว่า115ต่อปีหรือไม่ไม่มีความผิดมีคำพิพากษาฎีกาแล้ว อันนี้คือหลักฐานนะฮะนี่ครับ นะฮะเห็นนะการคิดดอกอะไรต่างๆนี้อันนี้ที่ฝ่ายทางคุณปูอันนี้คุณลูกหมีเจ้าหนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เรียกดอกเบี้ยเขาเสนอเองหมดทุกครั้ง มีนะนี่ฮะอันนี้ถือนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝ่ายของทางคุณปูนะเสนอดอกเบี้ย นะครับเพราะเขาต้องการที่จะได้เงินจากเราเขาเสนอหมดเราไม่ได้เรียกจะผิดต่อเมื่อเจ้าหนี้เรียกนะครับนี่ให้ความรู้ตามกฎหมายนะ ทุกอันมีหมดครับ เนี่ย ค่าน้ำมันรถกุ๊บกิ๊บยอดคืนกำไรต่างๆเขาจะเสนอหมดเพราะว่าเขาอยากได้เงิน นะครับเขามีความประสงค์จะได้เงินจากเรานะฮะแล้วก็ นี่ครับ นะเราจะได้เท่าไหร่ยังไงเขาจะเป็นคนจัดให้เราหมด
อืม
เสนอมาเพื่อจะได้เงินจากเรา
อืม
นะลักษณะแบบนี้หมดนะครับ
แต่ฝั่งนั้นเขาบอกว่าเป็นการร่วมลงทุนกันอันนี้ลูกหมีทราบไหมคะว่าเป็นการลงทุนอะไรยังไง
อ๋ออันนั้นสิ่งที่เขาพูดอะลูกหมีไม่ได้สนใจจริงๆเพราะว่าลูกหมีรู้อยู่แล้วว่าลูกหมีโอนเงินให้เขา
อืม
ในบัญชีเขาเวลาเคลียร์เงินกันก็แค่พี่ปูกับลูกหมี เขาจะเอาเงินไปทำอะไรก็มันเป็นเรื่องของเขาและลูกหมีก็เคยบอกแล้วว่าไหนคือเพื่อนพี่ปูหรือลงทุนอะไรหรือแชทอะไรก็ไม่ได้เคยให้เราดูก็มันเป็นเรื่องของเขาเราไม่ได้สนใจ
ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นเพื่อนที่เขาบอกเลย
ไม่เคยเห็นค่ะ
เขาเคยบอกสักครั้งหนึ่งไหมคะว่าเงินที่เอาไปเนี่ยไปทำอะไร
อืม
เขาบอกว่าเขาไปลงทุนกระเป๋าเนี่ยแหละค่ะแต่เรารู้อยู่แล้วเราโฟกัสที่ตรงจุดคือเราเงินเราให้เขาให้พี่ปูไปพี่ปูก็มาคืนแค่นั้นเพราะเขาจะไปทำอะไรก็เรื่องของเขาค่ะ
อย่างวันนี้เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะจ่ายหนี้ที่เหลือได้แล้วก็เขาจะทำการที่จะฟ้องกลับในเรื่องของการทำให้เขาเสียชื่อเสียงหมิ่นประมาทใดๆอย่างนี้ลูกหมีว่าไงครับเรื่องนี้
ค่ะ
หมีว่าไงครับเรื่องนี้
ก็เอาเป็นเรื่องๆไปค่ะก็คือจ่ายให้หมดก่อนดีกว่าเพราะลูกหมีอ่ะจริงๆแล้วลูกหมีก็มียอดแค่ยอดที่บวกมานะคะติดเขาต้องให้เราอ่ะ1.8
อืม
ล้าน แล้วก็เขาคิดของเขาเป็น1.4 ล้านลูกหมีก็บอกเลยว่าอ่ะงั้นลูกหมีให้1.6 ล้านจะได้จบ
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะให้1.6 ล้านหรือเปล่า
เขาบอกว่าดอกเบี้ยที่โอนให้ลูกพี่ลูกหมีเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นกำไรจากการขายสินค้าอันเนี้ยเราเคยได้ส่วนนี้บ้างไหมครับ
กำไรจากการขาย
คือมันเป็นเรื่องของเขาไงคะเพราะมันเป็นคำพูดของเขาลูกหมีไม่รู้จริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกลูกหมีโอนเงินให้พี่ปูพี่ปูก็ควรที่จะโอนเงินกลับในวันที่นัดแต่ละครั้งแต่ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าทุกครั้งมันโอนไม่ตรงแล้วมันก็เลื่อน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 ตลอด
อืม
อย่างดอกเบี้ยรายชั่วโมงที่เขากางให้ดูเมื่อกี้อะครับอันนี้มันเป็นข้อเสนอจากตัวเขาหรือว่าทางเราเป็นคนคิดครับ
ทุกครั้งเป็นข้อเสนอจากพี่ปูค่ะเพราะลูกหมีไม่ได้ไปทำอะไรเงินลูกหมีอยู่เฉยๆเขามาเสนอทุกอย่างเขาจัดการหมดเลยและดอกเบี้ยรายชั่วโมง
อืม
หลักฐานการโอนของลูกหมีก็มีมันไม่เป็นคำพูดแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นจริงรายชั่วโมงค่ะ
แล้วก็มีคลิปเสียงด้วยฮะ
แล้วก็มีคลิปเสียงลูกหมี
คลิปเสียงด้วยทุกครั้ง
ก็มีพร้อมนะคะ
มีหมด ครับ
แล้วตอนเริ่มต้นล่ะครับเพราะพี่ปูบอกว่าเหมือนพี่เข้ามาเพื่อจะช่วยเหลือพี่ลูกหมีใช่มากกว่าเหมือนการหางานให้เพราะพี่ลูกหมีเข้ามาขอความช่วยเหลือตรงนี้คือยังไงคะ
อืม
ก็ไม่ใช่นะคะก็อยู่ลูกหมีก็ใช้ชีวิตของลูกหมีตีกอล์ฟกับลูกหมีแต่ถ้าพูดคุยกันทั่วไปอ่ะแน่นอนเราอยู่ในวงการบันเทิงเราก็พูดคุยแบบนี้ได้แต่ลูกหมีไม่ได้แบบไปกราบขอร้องเขาที่ต้องช่วยลูกหมีลูกหมีก็มีงานทำนักเรียนลูกหมีสอนเดินแบบมา20 ปีและนิสัยลูกหมีมีเท่าไหร่ก็สอนเท่านั้นแต่ที่เขาพูดเป็นเรื่องพูดคุยกันแต่ถ้าลักษณะการพูดของเขาทำให้ลูกหมีดูแย่ก็เรื่องของเขาค่ะ
เมื่อกี้เขาฝากไว้ว่าเวรกรรมมีจริงแล้วก็เขาจะแบบ
อ๋ออันนี้แน่นอนค่ะเวรกรรมมีจริงแน่นอนค่ะคุณทำอะไรกับลูกหมีไว้ลูกหมีก็จะรับผิดชอบและคุณทำอะไรกับใครคนอื่นๆท่านอื่นๆรายอื่นไว้เดี๋ยวคุณก็ตามรับผิดชอบเช่นกันค่ะ
ดำเนินให้ อืม อืมกังวลไหมว่าเขาจะฟ้องเรากลับในเรื่องของหมิ่นประมาทนะครับกังวลไหมครับ
ก็
อืม
มันก็ไม่ได้มีอะไรนี่คะก็ลูกหมีก็พูดตามความจริงทุกอย่างเพราะว่าลูกหมีเป็นผู้เสียหายอยากได้เงินคืนตามสิ่งที่พูดทุกอย่างค่ะก็รอดูค่ะ
ก็พร้อมสู้ใช่ไหมครับ
พร้อมสู้เนาะ
ก็อยู่กับอาจารย์เดชากับพี่กุ้งแล้วก็พร้อมค่ะ
พร้อมสู้ชูสองนิ้วหน่อย
อย่างเมื่อกี้พี่ปูพูดค่ะว่าเขาเหมือนจ่ายช้าแค่วันเดียวแล้วอยู่ๆก็เป็นโพรงเป็นข่าวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเค อ่า
พี่จะดูเอกสารทั้งหมดไหมล่ะคะคำพูดหรือคลิปเสียงทั้งหมดไหมล่ะคะ
อืม อืม อืม
ว่ามันจ่ายช้ากี่วัน มันที่ลูกหมีบอกเลื่อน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 บันไดเลื่อนเนี่ยมันกี่แปลว่าช้าชั่วโมงเดียวหรือวันเดียวเหรอคะ เพราะว่าพี่ๆนักข่าวทราบอยู่แล้วซึ่งมัน ไม่ใช่อะค่ะ
บ่อยครั้งไหมครับในการที่ผลัดวัน
ผลัดวันเหรอคะ
ครั้งเดียวเลย
ก็ถ้าเกิดเดือนหนึ่งมัน30วัน6เดือนนี่รวมแล้วก็เป็นถือว่าเกินเป็นเลื่อนมาเป็นเยอะนะคะ
ก็คือไม่ใช่ครั้งเดียวแน่นอน
ไม่ใช่ครั้งเดียวแน่นอนค่ะ
แสดงว่าบรรยากาศเมื่อกี้ที่เจอกันก็ไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้เจอกันครับ
ยังไม่ได้เจอกันค่ะ
เขายังไม่ให้เจอกัน แยกกันอยู่
ถ้าสมมุติว่าเขายืนยันที่1.4 ล้านล่ะคะ
ครับ
เราจะยังไง
ก็ของเรา
ก็ต้องพิจารณาก่อนอันดับแรกนะอันที่สองเนี่ยจะจ่ายวันนี้เลยหรือเปล่า
อืม
ถ้าจ่ายวันนี้เราก็เดี๋ยวจะมาพิจารณากัน
คือถ้าสมมุติว่าวันนี้1.4
นะ
ล้านก็คืออาจจะโอ็เคไหม
ก ต้องดูก่อนว่าเขามีเงินจ่ายหรือเปล่าวันนี้เราดูก่อน
อืม
เขาบอกว่าเขามีค่ะ
แต่เขาบอก
มี
พร้อมจ่าย
จ่ายอ่ะ
มีเหรอ
มีค่ะมีเงิน
เหรอ
ถ้าจ่ายวันนี้จบไหมคะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปคุยเนี่ยตอนนี้ผู้กำกับรออยู่
พี่ลูกหมีพร้อมจบไหมคะถ้าสมมติว่าจ่ายวันนี้เลย
ไม่อยาก
ฮะ
จริงๆอ่ะลูกหมี ที่ลูกหมีทำราคามาที่บอก1.8 ล้านน่ะถ้าเกิดแฟร์นักเลงกันพอนะคะ
พบกันครึ่งทาง
แล้วก็พบกันครึ่งทางต้อง1.6
ครึ่งทาง
ล้านค่ะ
อืม 1.6 ล้านจบสวยเลยไหมครับ
อืม
จบดีมากเลยค่ะ
อืม
ยังมองหน้ากันติดไหมคะพี่ลูกหมี
อ๋อมองได้อยู่แล้วค่ะไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเรื่องเป็นเรื่องๆไปอะค่ะทุกอย่างก็จบเป็นวันๆไปลูกหมีก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าอาจจะมี ความคิดของเขาหรือวิธีการของเขาซึ่งก็มันเป็นเรื่องของเขาและลูกหมีก็เป็นเรื่องของลูกหมีถ้าจบที่1.6 ล้านก็โอเคแล้วก็ใช้ชีวิตกันต่างคนต่างอยู่ได้เลยค่ะ
อ่ะโอเค
แต่เขาบอกว่าพร้อมจ่ายแต่คือสิ่งที่เราออกมาพูดอะมันทำให้ครอบครัวเขาเสียหาย
ค่ะ
นามสกุลเขาเสียหาย
เอาจริงๆถ้าดูจากในข่าวต่างๆอ่ะลูกหมีไม่ได้พูดอะไรถึงนามสกุลหรืออะไรต่างๆนะคะลูกหมีพูดเรื่องราวที่ลูกหมีเจอและเหตุการณ์ที่ลูกหมีเจอหรือว่าลูกหมีจะไปเนปาลนั่นคือสิ่งที่ลูกหมีไปเนปาลแล้วหมีทำให้หมีพ้นทุกข์หรือมีความสุขนั่นก็คือการกระทำของหมีมันเป็นเรื่องของลูกหมีซึ่งแบบมันเป็นสิ่งที่แบบเรื่องของเขาที่เขาจะพูดอะค่ะ
คือยืนยันว่าเงินที่ทางคุณปูเอาไปเป็นการกู้ยืมไม่ได้ร่วมลงทุนถูกต้องอยาก
ไม่ได้ร่วมค่ะไม่ได้ร่วมค่ะ
คือร่วมลงทุนมันต้องมีการตกลงกันว่ากำไรขาดทุนยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะโดยหลักกฎหมายนะเช่นลงทุนเท่านี้กำไรใครลงอะไรยังไงและกำไรขาดทุนเราไม่มีครับแล้วก็ที่ประมาณเอามาพูดเนี่ยที่มีเขาเรียกอะไรชาร์ตไง
อืมค่ะ
ใช่
ชาร์ตเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับสัญญากู้นี้เลยนะ
อืม
มันเป็นเรื่องการกระทำที่ก่อนหน้านี้ซึ่งมีการกู้เงินกันประมาณกี่ครั้งเนี่ย
ก็
30 ครั้งไป
เกินค่ะ
เกิน30 ครั้งมันกู้กันหลายครั้งแล้วพี่ประมาณพูดกับสัญญาเนี่ยมันไม่เกี่ยวแล้วมันเป็นเหตุการณ์ตะกี้ไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ เป็นเหตุการณ์ก่อนวันที่2 มีนา 67ไม่ได้เกี่ยวกับสัญญากู้ที่มาแจ้งความที่นี่เลยนะครับ ครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุย
ะ อีกรอบนึงอันนี้คือเจอหน้ากันหรือว่า
ต้องเจอแล้วเดี๋ยว
ยังเดี๋ยวต้องไปคุยกันถ้าคุยกันจบแล้ว
ต้องคุยก่อน
เมื่อกี้ผ่านตรงกลางเหรอพ่อ
เจอ
ใช่ค่ะ
ตรงกลางอ๋อผ่าน
ตะกี้ผ่านเขาเรียกไอ้พนักงานไกล่เกลี่ย